กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Mom's Room นะคะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับคุณแม่พลอยและน้องสิงห์นะคะ เบรกที่แล้วพูดคุยกันถึงประสบการณ์ในการตั้งท้อง เบรกนี้จะมาเจาะลึกเรื่องการเลี้ยงลูกแบบธรรมชาตินะคะ จนเป็นที่มาของฉายาของน้องสิงห์ก็คือคุณชายธรรมชาตินั่นเอง่
ใช
งั้นเดี๋ยวถามคุณแม่เลยนะคะ ว่าเริ่มต้นอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าออกมาเนี่ยจะให้เลี้ยงลูกอยู่กับธรรมชาติ แต่อยู่กับธรรมชาติของคุณแม่นี่คือขนาดไหนอะคะ คือ
อืม
ไม่ได้ไปเข้าห้างเลย ไม่ได้ดูทีวีเลย คือเป็นขั้นสุดโต่งเลยไหมคะคุณแม่
ช่วงก่อนหนึ่งขวบอะค่ะออกจะเป็นแนวว่าไม่ไม่อยากให้ดูทีวีเลยเ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
พราะฉะนั้นในบ้านนี่ก็คือไม่มีไม่มีการเปิดทีวี
อืม
แต่บางครั้งที่แบบไปอยู่กับคุณตาคุณยายอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอะค่ะแต่เขาก็รู้ว่าโอ้คุณแม่ไม่ชอบให้ดู
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่แล้วก็เราพยายามทำรูทีนของเขาทุกวันนะคะให้ตื่นเช้ามาช่วยไปรดน้ำต้นไม้เก็บผลไม้ให้อาหารปลา
อื ม
เอ่อ ดูหนอนคือ
ค่ะ
ช่วงเช้าประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะเขาจะต้องเดินถอดรองเท้าอยู่บนหญ้า
ค่ะ
เพื่อที่ได้สัมผัสถึงธรรมชาติแล้วก็ช่วยกันเก็บผักผลไม้ต่างๆรอบบ้านนะคะ
อืม อืมแสดงว่าที่บ้านเนี่ยต้องมีบริเวณและมีพื้นที่เพาะปลูก
ค่ะ
ถึงได้เห็นแบบว่าเออ
ค่ะ
ไปเก็บผลไม้หรือไปเก็บพืชผัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนคะคุณแม่?
โอ้เอ่อมีทั้งตะลูกตำลึงหวานมีมะเฟืองเอ่อผักชีใบใบโหระพาคือมีเยอะมากนะคะพืชผักสวนครัวแล้วก็
อ๋อ พืชผักสวนครัว อืม
ผักผลไม้ต่างๆที่เราปลูกได้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยค่ะ งั้นขออนุญาตถามนิดนึง พอมีลูก ก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่ทำงานในห้างมาเนาะ
อา
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตเราเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ จากที่เราทำงานอยู่ในห้างตลอด แล้ว
อา
อยากที่จะเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติ โดยไม่อยากให้เข้าห้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างกันพอสมควร
ต่างกันมากใช่ค่ะก็ตอนตอนอยู่ตอนตอนก่อนมีน้องใช่ไหมคะชีวิตก็อยู่ใจกลางสาทรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ตอนมีน้องปุ๊บย้ายไปอยู่พุทธมณฑลสายสองคือเปลี่ยนกันสิ้นเชิงค่ะแล้วก็เอ่อเรื่องการดูทีวีที่แต่ก่อนเราชอบดูละครดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืองดไป
ค่ะ ค่ะ อืม
งดเลยอืม
เลย งดเลยค่ะใช่ก็คือเปลี่ยน
งดอะไร
งดอะไร
งดอะไร งดเพื่อลูกเลยครับ ไม่ติดละครมาติดลูกแทน
ติดลูกแทนครับ
ติดลูกแทนเลย
ใช
ตอนนี้สอง
่
ขวบ
ค่ะสองขวบครึ่งค่ะ
สองขวบครึ่งแล้ว เป็นเด็กที่คลุกคลีอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้พัฒนาการโดยรวมของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เพราะเขาได้ถือว่าคลุกคลีอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วในเรื่องของอารมณ์อะค่ะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่า
ค่ะ
ค่ะ
เด็กช่วงสองขวบเขาจะมีปัญหาเรื่อง terrible two ใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องแบบอืมร้องงอแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในในตัวน้องเนี่ยก็คือเห็นว่าค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกันนะนะคะ
ค่ะ ๆ ค่ะ อื ม
แล้วก็เรื่องของการพัฒนาการก็คือน้องรู้จักสัตว์หรือว่าผักผลไม้ เห็นของจริงก็จะทราบเลยอะค่ะว่าอันนี้คืออะไรอะไรยังไงก็คือเหมือนเหมือนคำศัพท์ในหัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาจะค่อนข้างเยอะแล้วเขาจะเห็นภาพปุ๊บเขาก็จะ
อืม
ก็คือเขาได้เรียนรู้จากของจริงตลอด
ทราบ ใช
แต่อย่างนี้นะคะ
่
การเลี้ยงลูกจากแบบธรรมชาตินะพี่ออนค่ะ เดี๋ยวนี้พ่อแม่หลายคนก็นิยมแนวทางนี้ แล้วก็คือคุณแม่ก็เห็นผลจากตอนที่ได้เลี้ยงน้องขึ้นมาตอนนี้สองขวบครึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากจะทราบว่าหลักๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เราตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกแบบธรรมชาตินะคะ เหตุผลจริงๆแล้วเพราะอะไรเราถึงอยากให้อยากจะเลี้ยงลูกแนวทางนี้อะคะ
เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาจะโตเร็วแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยของเขาเหมือนกับสมัยเราอะค่ะพอเห็นลูกเพื่อนๆเราก็เลยตั้งใจว่าถ้าเราทำได้แล้วก็อยากจะให้เขาได้ใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ชีวิตของเขาเพราะว่าพัฒนาการเด็กตั้งแต่วัยหนึ่งขวบถึงสามขวบอะค่ะค่อนข้างสำคัญมากเราก็เลยอยากให้เขาแบบถูกปลูกฝังไปในทาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ที่เขาควรจะเป็นนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างงี้พอเขาได้คลุกคลีอยู่กับธรรมชาติ ได้เห็นต้นไม้ ผักผลไม้ อย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบทานผักผลไม้ไหมคะ?
ใช่ค่ะชอบทานผลไม้มาก
อื ม มันก็เลยส่งผลว่า คือแบบเขาก็เลยเป็นคนที่แบบอารมณ์ดี ไม่ค่อยงอแง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
งอแงไหมครับ น้องสิงห์งอแงไหม น้องสิงห์งอแงไหมครับ อ่ะ
ไม่
คุณแม่ค่ะ หลังจากที่เราตั้งใจว่าเราจะเลี้ยงลูกแนวทางนี้ เราหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามีหางานวิจัยเพื่อมายืนยันความต้องการของเราจากทางไหนบ้างอะคะ
จริงๆแล้วเราเราเลี้ยงเขาตามที่เราสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือเอ่อเราก็พยายามหาว่ากิจกรรมที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติมันมีที่ไหนบ้างแต่ว่าในเรื่องของงานวิจัยอะค่ะเราไม่ได้โฟกัสมากเพราะเรารู้สึกว่าคือเอ่อในเรื่องของของการปลูกฝังเขาไปในทางที่เขาการการพัฒนาการของเขาเขาก็ได้จากโรงเรียนได้จากเราไปด้วยส่วน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อ สมมุติว่าบางอย่างที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับธรรมชาติเขาก็คงได้รับจากที่อื่นอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยเหมือนเหมือนแค่แค่เพิ่มเติมตรงนี้ให้กับเขาเฉยๆอะค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้นอกจากที่บ้านจะมีแบบธรรมชาติให้เขาได้คลุกคลี
ค่ะ
ให้เขาได้เล่นแล้ว มีพาไปทำกิจกรรมอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่แบบว่าได้
อืม
ธรรมชาติแบบเยอะ ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็มีมีเอ่อไปพวกฟาร์มออร์แกนิกต่างๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็พาไปสมมุติเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็บางทีมีคนชวนไปปลูกต้นไม้บ้างหรือว่าพาไปเขาใหญ่
อืม ค่ะๆ ค่ะ อืม ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็คือพาออกข้างนอกเมืองสักส่วนใหญ่อะค่ะ
ออกนอกเมืองไปที่ที่ธรรมชาติ ไม่แล้ว
ใช่ค่ะ
สองขวบครึ่งแล้ว พาเข้าห้างหรือยังคะ?
ตอนนี้เข้าแล้วค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เข้าแล้วตอนนี้เข้าแล้ว
ตอนนี้เข้าแล้วค่ะใช่ค่ะ
แต่เข้าไปก็อาจจะแบบไปทานค้งทานข้าว ไปอะไรอย่างงี้
ทานข้าวใช
ที่แบบว่าปกติ แต่ว่า
่
นี่ไงไปวิ่งเล่นกับเป็ด
ก็ไม่ได้ไปเล่น อา
ใช่
เขาชอบไหมคะคุณแม่อ๋อชอบใช่ไหมคะ
ชอบไก่มากค่ะชอบไก่ชอบเป็ด
นี่คุณ
อืม
คุณพ่อใช่ค่ะ
พ่อ คุณพ่อพาไปด้วย
แสดงว่าคุณพ่อเองก็เป็นแนว แนวธรรมชาติพอสมควร ถึงแบบว่าให้คุณแม่เลี้ยงลูกแบบธรรมชาติแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ?
จริงคุณพ่อก็หนุ่มในเมืองเหมือนกันค่ะ
อา หนุ่มในเมือง แต่ก็มาเบนเข็มเพราะลูกนี่เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณแม่เป็นคุณแม่ full time ไหมคะ หรือว่ายังทำงานอยู่ด้วย
เอ่อ จริงๆแล้วตอนน้องเอ่อเกิดจนถึงหกเดือนนะคะก็คือหยุดงานทุกอย่างเลยพอหลังจากหกเดือนก็ค่อยๆกลับเข้าไปทำงานนะคะ
ค่ะ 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 อืมแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ออกต่างจังหวัดตลอดแบบนี้แสดงว่าคุณแม่
อืม
ต้องหาเวลา <laughs> ใช่
หาเวลาเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ทำงานเต็มเวลาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่อาจจะเป็นเพราะคุณแม่เบื่อห้างหรือเปล่า
ใช่ลูก
เสาร์อาทิตย์เลยอยากจะออกไปพาลูกออกไปข้างนอก
อาจจะอาจจะใช่ ค่ะ
อืม
ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาโอ๊ยกว่าจะหาที่จอดรถเข้าไปแล้วแอร์ก็ไม่ได้เย็นมากแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
ค่อนข้างเบียดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วน้องเข้าไปเรายังอึดอัดเลยน้องก็น่าจะอึดอัด
ค่ะ
อื
ก็
อืม
ม
เลยออกไปข้างนอกเมืองดีกว่า
พาไปสูดอากาศดีๆดี
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กว่าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้สองขวบครึ่งแล้ว อย่างที่บอกเมื่อกี้ชอบไปเล่นกับสัตว์ชอบไก่ แล้วก็มีไปตีกอล์ฟกับคุณพ่อคุณตา
ค่ะ
มีแววอย่างอื่นอีกไหมคะที่เขาน่าจะชอบนี่
นี่ไงคะ โอ้โฮ ใครตีกอล์ฟลูก นี่น้องสิงห์ใครตีกอล์ฟนั่น อันนั้น
แววอย่างอื่นยังตอนนี้ยังดูไม่ออกเลยค่ะ
ใคร
ค่ะ
แต่เท่าที่ดูก็คือชอบอยู่นอกบ้านมากกว่าในบ้านเนี่ยค่ะ
อืม อา แต่เห็นบอกว่าใกล้ชิดลูกมาก แล้วอยากให้ลูกอะอยู่กับธรรมชาติมากที่สุด จึงเป็นที่มาของธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะพอพอเราใกล้ชิดกับเขาแต่ในบางครั้งที่เราเห็นเด็กท่านอื่นๆด้วยเวลามาเล่นด้วยกันเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ่ออาหารเสริมเนี่ยหรือว่าเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
finger snacks เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเอ่อจริงๆแล้วเราสามารถนำเข้ามาขายได้ไหมเพื่อที่ว่าเด็กเด็กๆจะได้ลองทานดูอะค่ะ
อืม ทานอะไรที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุด
ใช่ที่มีประโยชน์ใช
อ๋อ อันนี้
่
นะคะ
คือคือเป็นนำเข้าใช่
ค่ะ
เป็นนำ
ไหมคะ อันนี้
ใช่
เข้าแต่เป็น
คุณแม่มีมาให้
ค่ะถูก
ผลิตภัณฑ์เป็นออร์แกนิกเหรอคะคุณแม่
ดูเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะปลอด
ค่ะ
Total Mama ใช่ไหมคะขออนุญาต
สาร ใช่
อืม
ดู คือจริงๆแล้วเวลาเรา เราให้ลูก อุ้ยขอโทษนะคะ
<chuckles>
เวลาเราให้ เราให้ลูกทานขนมนะพี่ออน บางทีเราก็ไม่ได้คิดไงว่าจริงๆแล้วก็คือทานเข้าไปเพื่อให้มันอิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ให้ทานของที่มีประโยชน์ใช่ไหม
อา อาใช่ๆ
แต่ว่าปรากฏว่า Total Mama เนี่ยคืออย่างที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่
ต้องสิ
คือมันช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆ ยังไงบ้างอะคะคุณแม่
ก็คือเอ่อช่วง
คุณแม่โชว์ก็ได้นะคะ ว่าว่ามันจะช่วยยังไงได้บ้าง
<laughs> ช่วงเด็กๆวัยประมาณหกเดือนใช่ไหมคะน้องก็สามารถที่จะหยิบจับ
ค่ะ
อืม
ชิ้นเล็กๆเข้าปากอะค่ะก็เอ่อใช้ในเรื่องของสายตาเพื่อเล็งหยิบจับสินค้าหรือ
อืม ค่ะ
อืม
หยิบจับของ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดคอน้องเพราะว่ามันละลายในปาก
อืม ค่ะ อ
อ๋อ
อะค่ะ
า
ค่ะ
อ๋อ คือเป็นอาหารสำหรับเด็ก อันนี้ไม่มี ไม่มีไข่ ไม่มีกลูเตน ไม่มีกลูเตนนะคะ
ไม่มีแป้ง
แล้วก็อ่า เป็นออร์แกนิก จากข้าวเป็นข้าว
ค่ะปลอดสาร ข้าว กล้อง
organic brown rice เป็นข้าวกล้องนะคะ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็ไม่มี Trans Fat ด้วย ไม่มีผงชูรส คือทุกอย่างที่
ค่ะ
ที่เด็กควรจะต้องทานเข้าไป คือหมายถึงว่าบางทีถ้าเป็นอาหารของผู้ใหญ่มันก็จะมีทั้งผงชูรส มี
โซเดียม
สารปรุงแต่งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะ
โซ อะไรที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือถ้าเด็กทานไปในปริมาณที่วันนี้อาจจะทานน้อย
อืม
แต่คือถ้าทานทุกวันทุกวันมันก็เยอะได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณแม่มีมาแจกสำหรับแฟนๆรายการด้วย
อ๋อใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวเราบอกกันในช่วงหน้าว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะได้รับของที่ระลึกจากคุณแม่ด้วย
ใช่ หนูสนใจมาก <chuckles> อ่านใหญ่เลย
สนใจมากน้องไลฟ์กำลังทานเลยนะใช่ไหม
เขาบอกว่าเป็น คือท เป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง
อืม อันนี้ฟักทอง
แต่พอเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีส่วนผสมของนมวัวแล้วก็น้ำตาลได้ แต่เด็กเล็กจะยังไม่มีนมวัวและน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มี
แต่พี่ออมเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแม่ที่แบบว่าชอบให้ลูกทานอะไรประเภทแบบแห
อื้ม
งๆกรอบๆอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องดูว่าเออมีคุณค่าทางโภชนาการหรือเปล่า
อืม
แต่อันนี้เนี่ยบอกละเอียดด้วยนะว่าคือโตขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยก็จะมีนมผสมอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เด็กโตสามารถทานได้
ค่ะ
แต่เด็กเล็กเนี่ยบางคนที่บอกแพ้นมวัว
อืม
ก็ก็ทานไม่ได้
งดไปก่อน
แต่อันนี้บอกเลยว่าไม่มีนมวัวผสมอ่านะ
คุณแม่ทำมานานยังอะคะอันนี้?
อันนี้เริ่มต้นมาได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
อื
อืม
ม ก็หลังจากที่น้องขวบนิด ๆ เนาะ
ใช่
แล้วน้องชอบทานไหมคะลูกน้องสิงห์ชอบทานหรือเปล่า
น้องสิงห์ครับ
น้องสิงห์เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเร็วลูก โปรโมตหน่อยเร็ว อร่อยไหมครับ?
น้องสิงห์ชอบทานหรือเปล่า
อันนี้อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ? <chuckles> เขาชอบมากเมื่อกี้เขาถึงขั้นมานี่นะคะ จะทานใบปลิวเข้าไปอยู่แล้วค่ะเมื่อสักครู่
<laughs> ก็ถือว่าเป็นคุณแม่ที่ใส่ใจลูกไง
หาอะไรอยู่ลูก หาอะไรอยู่
แล้วก็อยากให้ลูกคนอื่นๆของคุณแม่ท่านอื่นๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีทั้งร่าง่กายแล้วก็จิตใจด้วย
ใช
ถ้าอย่างนั้นให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
คุณแม่พลอยนิยามความหมายของคำว่าแม่ในแบบฉบับของเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ตอนเวลาคนบอกว่าโอ้โหเป็นแม่คนนี้ยากนะคะ
ค่ะ
แต่พอมามีน้องปุ๊บก็รู้สึกเองเลยว่าคำว่ายากนี่อาจจะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เป็นความหมาย คือมันมันเป็นคำว่าให้ เป็นการที่เราจะแบบเข้าใจเขา
ค่ะค่ะ
คือคำว่าแม่นี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ คำคำเดียวไม่สามารถจำกัดอะไรได้อะค่ะใช่
อืม ค่ะ ก็คือลูกคือทุกสิ่งของเรา
ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะก็คือคุณแม่อีกหนึ่งท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์กับเรา แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ให้ลูกนั้นคลุกคลีแล้วก็รักธรรมชาติมากที่สุดค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่พลอยแล้วก็น้องสิงห์มากๆขอบพระคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ะ
ะ ขอบคุณนะครับน้อง
ะ
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณค่
สิงห์
ับอาเชิญคุณแม่
ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พลอยและอากับน้องสิงห์สแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก
บ๊ายบายส่งจูบด้วย
MOM CLUB กับป้าออนเร็วลูกมาเร็ว
ส่งจูบ ส่งจูบ
ค่ะ
นี่ครับลูกมาทางนี้ทางนี้เร็ว
ไปทางนู้นครับเดี๋ยวนะออนพาไป
สีแดง
อ่าน้องสิงห์ตรงไหนดีครับ
แถวนี้ไหมคะแถวไหนตรงไหน
ตรงนี้
โอเคคุณแม่ด้วยค่ะ
ตรงนี้ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเส้นคุณแม่เช็ดก่อนค่ะ
นะคะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของการเคี้ยวของลูกในวัยหนึ่งขวบนะคะ บอกว่าลูกเนี่ยเคี้ยวอาหารแต่ว่าไม่ยอมกลืนนะคะ ก็เลยอยากทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom Care.
เด็กวัยนี้นะคะพบปัญหาเรื่องการกินอาหารได้บ่อยค่ะบางครั้งไม่ได้มีความผิดปกติอะไรในอวัยวะการกลืนอาหารแต่เกิดเนื่องจากว่าวินัยในการกินอาหารของน้องเองนะคะบางครั้งเด็กทำเพื่อต่อต้านนะคะต่อต้านคือน้องไม่อยากทานโดนบังคับให้ทานเขาก็เลยใช้วิธีการเคี้ยวๆแล้วคายทิ้งเคี้ยวๆแล้วบ้วนทิ้งอมเอาไว้นะคะเบื้องต้นนะคะอาจจะมีการชักจูงน้องบรรยากาศที่ดีขึ้นเช่นว่าให้เลือกอาหารที่อยากจะทานเองเวลาทานได้ทานได้แล้วกลืนก็ชื่นชมเขา หรือแม่จะเปลี่ยนอาหารให้มันกลืนง่ายขึ้นเริ่มจากที่เละๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มความแข็งขึ้นตามลำดับนะคะเขาจะค่อยๆกลืนได้แล้วก็อย่าอย่าลืมนะคะพยายามชื่นชมเขาเวลาเขากลืนได้ด้วยตัวเองว่าน้องเก่งมากเลยนะคะอย่าบังคับอย่าฝืนใจสร้างบรรยากาศความสุขในการกินอาหารถ้าเราบังคับมากเคร่งเครียดมากซีเรียสมากเนี่ยน้องจะมีความกดดันมากแล้วก็จะอาจจะไม่อยากกินอาหารก็เลยอมแล้วก็บ้วนแล้วก็คายทิ้งอย่างที่เห็นนะคะ
Mom Care.
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงสิริพรแจ่มจำรัดค่ะกุมารแพทย์พัฒนาการจากโรงพยาบาล World Medical Center ค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีปัญหาสงสัยส่งคำถามของคุณมาได้ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเองนะคะ ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ มีผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่าแล้ววันนี้นะคะจากเมื่อช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะแม่พลอยก็มีของรางวัลมาฝากคุณแม่ๆทางบ้านด้วยนะคะวันนี้ก็เลยมีคำถามมาถามใช่ไหมคะแม่ออน
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ให้บอกแนวทางในการเลี้ยงลูกในแบบฉบับของคุณนะคะ
ค่ะ
ส่งมาได้ค่ะ ใต้ภาพของรางวัลนี้นะคะ เป็นอาหารนะคะสำหรับลูกน้อย
ใช่แล้ว ขนมเนาะมีขนมโทโทมาม่านะคะก็
ขนม
นี่ finger snack นะคะคือรับประทานแล้วก็ช่วยช่วยเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของน้องๆด้วยวันนี้มีสองรางวัลนะคะ
ใช่ สองรางวัลคือสองกระเช้าอย่างนี้นะคะ
ใช
ไม่ใช่หนึ่งซองนี้นะคะ
่
หนึ่ง สองกระเช้านี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นตอบกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงของ
ค่ะ
Mom's Beauty ค่ะ
คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ
MOM CLUB.